ไอ้ ด่านอะไรเนี่ย เป็นนายจะเจอดี นางตัวดี วางวางวางให้ไว มาดิเพื่อน เอาเป็นไงอะไงเงิบ จะรอเล่นไม้แผ่นนี้ใช่ไหมได้นะไม้แผ่นเนี้ยได้นะ เออไม้แผ่นเนี้ยบอกแล้วว่าเล่นได้ อันนี้ก็ทำมืออีกแล้ว อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น อ้าวไม่เคยเจอสเต็ปนี้หรอสิ มาให้ลุงเกาหลังให้หน่อยไอ้หนุ่ม ไดฮงไดฮาร์ด เอางงงง งงงง ถ้ามีปุ่มกระทืบซ้ำนี่กระทืบแล้วเนี่ย มายังไง ไม้นั้นเล่นได้เพื่อนไม้นั้นเล่นได้ เอาดิเอาดิสองดิ นะใช่ไหมผมก็คิดว่าไอ้คนเนี้ยจะปล่อยให้แห้งเนี่ยไอ้คนเนี้ยเนี่ย ย่อๆเนี่ยย่อๆเนี่ย ขออนุญาตเช็ดรอยเลือดแป๊บนะฮะ รอยเลือดมันเปื้อนเท้าเช็ดแป๊บ เอ้ย เอา มาเดี๋ยวเราช่วยไล่อีกาให้ออกไปออกไป ออกไป <laughs> อยากชอบ